สวัสดีครับ อยู่ผมเชอร์ครับ EP นี้ก็ EP ที่ 11 แล้ว EP นี้จะมาสอนการซ้อนภาพครับ การซ้อนภาพต่างๆนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะซ้อนภาพยังไงนะครับ ก็ จะใช้เทคนิคต่างๆที่ได้สอนกันมาใช้ใน EP นี้ด้วย ก็ลองดูเลยดีกว่าว่าจะซ้อนภาพยังไง เริ่มกันเลย โอเค ภาพแรกเป็นภาพของ ผู้หญิงคนนี้ครับ คือพี่สาวผมเอง พี่สาวมันเองเราเริ่มจากการไดคัตก่อนเลยดีกว่า ผมจะทำให้ภาพนี้ เป็นการแนะนำตัวของพี่สาวผมแล้วกันนะ เป็นการแนะนำตัวพี่สาวผม เป็นการแนะนำตัว ผมก็ไดคัตรูปพี่สาวผมก่อนครับ ไดคัตมาก่อน ผมสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา ปิดตาตัวนี้ไป แล้วก็ กดตัวนี้ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ผมสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา เทสี ไม่เทสีดีกว่า ผมลบใส่ gradient ดีกว่า ใส่ gradient เป็นสีนี้แล้วกัน สีนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็ปรับไปที่ 45 โอเค ขยายสเกลนิดนึง โอเค ผมก็สร้าง layer มาใหม่ ที่ตัวนี้ วางไว้นี่ดีกว่า โอเค ปิดตาไปก่อน คราวนี้ผมเอารูปนี้มาใส่ครับ รูปนี้ พี่สาวผมเป็นครูสอนบัลเล่ต์ เอารูปนี้มาใส่ ย่อลงไปนิดนึง ให้อยู่ประมาณเท่านี้แล้วกัน เอารูปนี้มาใส่ด้วย ให้อยู่ประมาณเท่านี้แล้วกัน โอเค คราวนี้ทั้งสอง layer นะครับ ผมทำตัวนี้ไว้ มาไว้ เทสีดำลงไป สองอันเลย ไปที่ตัวนี้ เปลี่ยนบัตรเป็นสีขาวนะครับ ไปที่บัตร นี่ก็เปลี่ยนเป็นสีขาว เลือก ที่บัตร ผมใช้บัตรตัวนี้ ย่อมันลงมา เหลือสัก130ขยายนิดนึง โอเค แล้วจิ้มลงไป การทำอย่างนี้ผมก็น่าจะสอนไปแล้วแหละว่ามันทำยังไง ก็มาฝึกใช้กัน มาฝึกทำกัน เหมือนเดิม โอเค ไปที่ตัวนี้ต่อ ทำเหมือนกันครับ ใช้บัตรแต้มมันลงไป โอเค ก็จะประมาณนี้ ผมเอาภาพนี้เข้ามาด้วยครับ 2 ภาพเลย โอเค โอเค ผมเอาโปเก้ไว้ตรงนี้ 2 layer เปลี่ยน bokeh ตัวนี้ครับ เป็น soft light เปลี่ยนตัวนี้เป็นสกรีน ขยาย layer ตัวนี้ขึ้น โอเค ไปที่รูปพี่สาวผมครับ และเลือกที่ layer นี้ โอเค ไปที่ brush ตอนนี้ผมใช้ brush อย่างนี้ brush กระจายกระจายหน่อย นี่ก็ตามลงไป ที่พื้นหลังพี่สาวผม ตามมันลงไป เป็นการดึงภาพพี่สาวที่เป็น texture วิวทิวทัศน์กลับคืนมาครับ ก็อารมณ์ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้ คราวนี้ใส่ตัวอักษรไหมครับ พี่สาวมันชื่อเล่นชื่อว่าสาย ก็พิมพ์คำว่าสาย สาย แล้วก็ เลือกสีน้ำเงินแล้วกัน สีน้ำเงินอย่างนี้แล้วกัน โอเค แล้วขยายมันหน่อย สาย เปลี่ยนฟอนต์มันนิดนึง เป็นฟอนต์อันนี้แล้วกัน สาย คราวนี้สิ่งที่ได้ผมสอนไปก็น่าจะได้ใช้กัน ผมไปที่ ยังอยู่ที่ Layer Font นะครับ ไปที่ตัว Blending ไปที่ Stroke เลือกไว้1เลือกไว้สัก2โอเค แล้วไปที่ Blend ปรับมันหน่อย โอเค เท่านี้ ก็ได้งานประมาณนี้ แต่มันก็ยังไม่สวย ผมขอปรับสี Shadow นิดหนึ่ง ให้มันมีเงาหน่อย ให้มันมีเงาหน่อย โอเค ขอฟอนต์สีชมพูดีกว่า สีชมพูอ่อน โอเค นี่ก็เสร็จแล้ว สาย ประมาณนี้ อารมณ์ก็จะได้ภาพประมาณนี้ในการแนะนำตัว ก็ประมาณนี้ครับ ซ้อนภาพอย่างง่ายๆ ก็หลายๆภาพรวมกัน โอเค ไปดูภาพต่อไปดีกว่า ภาพต่อไป ซึ่งก็สามารถเอาไปใช้กันได้นะ ประมาณนี้ ภาพต่อไป ภาพนี้ เดี๋ยวก่อน ผมหาภาพทิวทัศน์ก่อน โอเค ภาพนี้ โอเค ก็ ปลดล็อก layer นี้ แล้วก็เอาภาพนี้มาข้างบน คราวนี้เดี๋ยวผมจะเร่งวิดีโอนะครับ ผมขอ ไม่ต้องเร่งก็ได้ ทำให้ดูเลย ไปที่ Channel ครับ เลือกที่ Blue คราวนี้สร้าง layer ขึ้นมาอย่างนี้ คราวนี้ที่ Level ครับ แล้วจิ้มที่ตัวสีขาว แล้วจิ้มลงไป จิ้มไปส่วนที่เป็นท้องฟ้า ปั๊บ แล้วปรับ Level ปรับประมาณนี้แล้วกัน โอเค กด คราวนี้ใช้บัตรสีดำ ระบายลงไปในส่วนที่เป็นปราสาท ผมจะเอาปราสาทเนี่ย ไปอยู่ในภูเขาในภาพเมื่อกี้นะครับ ไปอยู่ในภูเขา ในภาพเมื่อกี้ ผมระบายสีขาว นี่ผมกำลังจะไดคัตมันนะครับ โดยใช้เทคนิคนี้ นี่ระบายสีดำลงไป โอเค คราวนี้ผมก็คลิกที่ตัวนี้ครับ ปั๊บ มันก็จะ selection โอเค ผมเปิดตาทั้งหมด แล้วปิดตาตัวนี้ ไปที่ layer นี้ครับ แล้วกดตัวนี้ขึ้นมา ผมกด Ctrl Shift I ก่อน ปั๊บ แล้วกดตัวนี้ โอเค จะเห็นว่าในส่วนขอบเนี่ยมันยัง ไม่ได้ ในส่วนขอบมันยังไม่ได้ ผมก็ใช้บัตรสีดำ ระบายส่วนขอบทิ้ง อันนี้คือวิธีการไดคัตท้องฟ้าด้วยนะครับ โอเค ผมวางไว้อย่างนี้ คราวนี้ผมใช้ ตัวนี้ครับ คือ เป็นเมฆนั่นเอง ผมเอาเมฆต่างๆเนี่ยมาวางไว้ข้างล่าง copy layer เมฆต่างๆ มาวางไว้ข้างล่าง ประมาณว่าเมืองมันลอยอยู่บนฟ้านั่นเอง ไม่ได้ลอยอยู่บนฟ้า อยู่บนภูเขาสูงๆ ก็จะมีเมฆหมอกมาบัง โอเค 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 ประมาณนี้แล้วกัน ก็จะเหมือนแบบ เป็นปราสาทมีเมฆฟุ้งๆอยู่ ผม กด ที่ layer นี้ layer เมฆ แล้วก็กด Shift คลิกที่ layer นี้ แล้วก็กด Ctrl G group มันไว้ โอเค คราวนี้ผมไปที่ตัวปราสาท แล้วผมก็ เลือกที่ Gradient แล้วคราวนี้ผมไปที่ตัวนี้ กดโอเค ผมเลือกสเกล ขยายเข้าไป ผมเลือกบัตร10ผมเลือก gradient สีนี้ แล้วก็เลือกสเกลผมกดโอเค คราวนี้ไปที่ speed ไม่ใช่ soft light โอเค โอเค ก็จะได้งานประมาณนี้ในการซ้อนภาพ นะ ก็เสร็จสมบูรณ์ ประมาณนี้ครับในการซ้อนภาพก็ไปฝึกใช้กันได้ นี่ก็ปราสาทอยู่ในภูเขาอะไรประมาณนี้ ก็ไปฝึกใช้กันได้นะครับ อ่ะ ไปดูรูปต่อมา รูปต่อมาเนี่ยใช้เวลา ซึ่งผมก็จะเร่งวิดีโอไปในช่วงที่ผมไดคัตแล้วกันนะ เร่งวิดีโอไปในช่วงที่ผมไดคัต เริ่มแรกเอาภาพนี้ขึ้นมาก่อน มีภาพนี้ขึ้นมา คราวนี้ผมก็จะไดคัตท้องฟ้าทำเหมือนเดิมครับ ไปที่ Channel และเลือกที่ Layer Blue โอเค คราวนี้ผมเข้ากด Ctrl L ไปที่ Level แล้วก็ดึงสีมัน โอเค ก็จะประมาณนี้ ผมกดโอเค ผมลืมที่ต้องสร้าง Layer มาใหม่ก่อน สร้าง Layer มาใหม่ ผมกด Ctrl L Ctrl L คือเป็นคีย์ลัดในการใช้ Level นะครับ โอเค กดโอเค แล้วผมก็คลิกที่ตัวนี้ ไปที่ layer นี้ ผมสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา ปิดตาตัวนี้ กด Ctrl Shift I กดตัวนี้ ปั๊บ เห็นว่าบางส่วนมัน ยังเป็นสีท้องฟ้าอยู่ ผมก็ใช้ brush สีดำ ระบายลบมันทิ้งไว้ โอเค หายไปแล้ว ระบายลบมันทิ้งไป โอเค คราวนี้ผมไปดึงภาพนี้มา ไปดึงภาพนี้มา โอเค เดี๋ยววางไว้ ข้างบน กด โอเค วางไว้ข้างล่าง ปั๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ในการซ้อนภาพ อ่ะ ผมยังไม่พอ ผมไปเรียกรูปม้า มา ที่นี่ กดโอเค ผมวางเอาม้า ไปข้างบน คราวนี้ผมวางม้าไว้ตรงนี้ โอเค คราวนี้ผมก็ไดคัตรูปม้า ซึ่งผมจะเร่งวิดีโอไปนะ เร่งวิดีโอไปแบบ คือมันต้องใช้เวลาในการไดคัตนะครับ คือก็ขอเร่งวิดีโอในการไดคัตม้าไปก่อนแล้วกัน โอเค เริ่มไปเลย ผมขอปิดวิดีโอก่อนนะ โอเค โอเค เมื่อได้คัดม้าเสร็จแล้วก็จะ มี ตรงนี้ครับ ตรงเท้ามัน ซึ่งจะเห็นว่าติด มองแล้วมันจะเห็นติดหญ้าขึ้นมา ซึ่งวิธีการทำนะครับ ก็ไปที่สแตมป์ครับ สแตมป์ดึงตรงกีบมันขึ้นมา ที่ตัวนี้ layer นี้ครับ ไปที่ภาพมา แล้วก็ สแตมป์มันลงไป ลบรอยหญ้าออก สแตมป์ลงไป ก็จะประมาณนี้ เราได้อย่างนี้แล้ว เราก็ยังไม่พอครับ ยังไม่พอ เราไปเอาภาพนี้มาอีก ภาพคนนั่ง คนนั่งอยู่ตรงนี้ ขยายคนหน่อย ประมาณเท่านี้ คราวนี้ก็ไดคัดคนครับ ผมใช้นี่เลยกัน Quick Selection ซึ่งเป็นการรวดเร็ว Quick Selection เพื่อเป็นการรวดเร็วไม่เสียเวลา โอเค เก็บรายละเอียดขอบๆมันนิดนึง เฮ้ย มันเกิน โอเค คราวนี้ก็กดเหมือนเดิม ปั๊บ เป็นอย่างนี้ ไปที่ตัวนี้ เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม โอเค แล้วกดโอเค อ่ะก็จะประมาณนี้ ก็จะได้คนมา คนมันตัวใหญ่ไป ก็ย่อมันลงหน่อย ประมาณเท่านี้แล้วกัน นี่ เท่านี้แล้วกัน เมื่อได้คนมาแล้วก็ใส่เงามาหน่อยครับ ใส่เงาให้ม้าใส่เงาให้คนหน่อย ก็ใช้บาดสีดำนี่แหละครับ ระบายไปตรงส่วนเท้าเลย แล้วก็ลด opacity ลงหน่อยเหลือสัก 40 ก็ไปที่ filter blur gas blur blur มานิดนึง นี่ก็ เปิดอีก layer ทำอีกครับ แล้วก็ลด opacity มันอีก แล้วก็ไปที่ filter blur gas blur เหมือนเดิม โอเค และคราวนี้ทำที่ม้าครับทำที่ม้าด้วย ระบายไปทำที่ม้าด้วย โอเค ก็จะได้ภาพประมาณนี้ แต่ยังไม่สุดครับ ไปที่ตัวนี้ แล้วไปที่ gradient ใช้ภาพใช้นี้ครับ กดโอเค กด reverse คือเอาสีนี้ข้างล่าง ขยายสเกลมานิดนึง เป็น 150 สัก 104 แล้วกัน แล้วกดโอเค คราวนี้เลือก soft light ก็จะได้ภาพประมาณนี้ แต่เราก็ยังไม่สุดครับ เรา select เลือก layer ทั้งหมดแล้วกด Ctrl Animate Shift E เพื่อ merge layer ตัวใหม่ขึ้นมา อันบนสุด แล้วไปที่ Filter แล้วไป Nik Collection แล้วเลือกที่ Analog Pro เรามาโหลดแป๊บนึงครับ โอเค ภาพใกล้เสร็จแล้ว ก็หวังว่าจะทำตามกันทันนะ ดูแล้วก็เป็นไอเดียในการทำภาพตาม โอเค ผมชอบภาพสีนี้ เลือกเป็นอย่างนี้ แรงไป ภาพมันแรงไป ขอหนึ่ง เป็นภาพเก่าๆหน่อยดีไหม โอเค ภาพนี้ ลด fill หน่อยเหลือสัก50เหลือสัก30 fade สีดำมานิดนึง เหลือสักประมาณนี้ โอเค ก็กดโอเค รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง Nik Collection ก็สามารถพิมพ์เข้ามาใน Google แล้วโหลดมาใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งภาพก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็จะได้ภาพประมาณนี้ ในการซ้อนภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ในการซ้อนภาพ ก็ซึ่งสามารถที่จะเอาไปใช้งานกันได้หลากหลาย ก็ไปดูตั้งแต่อันแรกเลยแล้วกัน อันแรกจะเป็นนี่ทราย ในการซ้อนภาพแบบง่ายๆ แล้วก็อันต่อมา แล้วก็อันสุดท้าย โอเค หวังว่าจะเอาไปใช้กันได้นี่ก็ EP ที่ 11 แล้ว EP สุดท้ายจะเป็นอะไร วิดีโอสุดท้าย วิดีโอที่ 12 จะเป็นอะไรก็รอติดตามกันนะครับ รอติดตามกัน แต่มันก็ไม่สุดท้ายจริงๆหรอกนะ มันสุดท้ายแค่โปรแกรม Photoshop เท่านั้น ที่จริงยังมีวิดีโอ Illustrator Premiere แล้วก็ After Effects ด้วย แต่ในส่วนของ Photoshop เนี่ยมันหมดแล้วแหละที่ผมสอนไป ซึ่งถ้าดูครบทั้งหมดแล้วก็ทำตามเนี่ยมันไม่มีอะไรมากมายกว่าเท่านี้ไม่มีมากมายอะไรกว่าที่ผมสอนเท่าไหร่แล้ว ก็คงหมดแล้วทั้งหมด ก็ซึ่งสามารถดูครบ 12 วิดีโอก็สามารถที่จะเอาไปทำงานได้เลย ส่วนถ้าใครอยากที่จะเรียนรู้ในการออกแบบหรือเรียนรู้เพื่อไปทำงานเอาไปเรียนเอาไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปที่กลุ่มได้แต่มันมีค่าใช้จ่ายนะซึ่งก็ไม่ได้ฟรีซึ่งก็ขอไว้ถ้าใครจะเข้าก็เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าเพราะผมเป็นวิดีโอแบบเพื่ออัดมาเพื่อเอาไว้ทำสมัครงานทำงานโดยเฉพาะเลยก็มีอีก12วิดีโอในกลุ่มนั้นคือก็ถ้าเรียนไปหรือถ้าไปดูไปก็สามารถที่จะเอาไปทำงานแล้วก็เรียนได้ ก็หวังว่าจะติดตามกันต่อ โอเค เจอกัน วิดีโอถัดไป บ๊ายบาย